เข้าฌานที่สี่แล้วก็ออกมาก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทพิจารณาปัจจัยาการก็พิจารณา จนถึงโสดาปฏิมรรคเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ โสดาปฏิผลปัจเจเวคขณะญาณก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมปฏิโลมเพื่อแทงตลอดสกทาคามีมรรคเมื่อแทงตลอดสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลปัจเจเวคขณะญาณเกิดขึ้นก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทพร้อมทั้งวิปัสสนาเนี่ยนะเพื่อแทงตลอดอนาคามีมรรคหลังจากนั้นก็ พิจารณาปฏิจจสมุปบาท แล้วก็เห็นอริยสัจจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแทงตลอดพระพุทธคุณทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ปฏิบัติมา พร้อมกับแสงแห่งอรุณนั่นแหละพระองค์ก็เปล่งพระพุทธอุทานว่า เราแสวงหานายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาเรือนคือภพเรือนคือชาติเรือนคือการเวียนว่ายตายเกิดตัวช่างผู้จัดการตกแต่งก็คืออะไร ก็คือตัณหาเช่นว่า สร้างตาเนี่ยก็รูปตัณหาสร้างตาสัทธตัณหาสร้างหูคันธตัณหาสร้างจมูกรสตัณหาอะไรไหมกลางวัน สร้างลิ้นเนี่ยนะสัมผัสอากาศเย็นสบายก็สร้างกายคิดไปเรื่อยก็สร้างใจเนี่ยนะก็ภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งจากชาติหนึ่งสู่ชาติหนึ่งแหมตัณหาขยันสร้างจริงๆนะสีก็สวยเสียงก็เพราะกลิ่นก็หอมรสอร่อยสัมผัสก็ดีคิดเรื่องอะไรก็ถูกใจไปหมดเลยจะไปไหนวัฏฏะเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวนะอยู่อีกนานเนี่ยนะตัณหาก็สร้างเอาสร้างเอาภพแล้วภพเล่าชาติแล้วชาติเล่า เนี่ยแสวงหาแสวงหาตัณหาไม่ใช่แสวงหาแบบทำความรู้จักนะเอ๊ะเราจะชอบอะไรได้บ้างไม่ใช่แบบนั้นหมายความว่าแสวงหาด้วยมรรคญาณ แสวงหามาต้องพบตัณหาด้วยมรรคญาณนะจึงจะสิ้นตัณหาเพราะฉะนั้นแสวงหาเพื่อให้ได้มรรคญาณเพื่อที่จะเห็นตัณหาด้วยอริยมรรคธรรมสมุจเฉทประหารเนี่ยเมื่อหาไม่พบก็ต้องท่องเที่ยวท่องเที่ยวก็คือ สังสาระเนี่ยนะเวียนว่ายตายเกิดขันแล้วขันเล่าธาตุแล้วธาตุเล่าอายตนะแล้วอายตนะเล่าตลอดชาติเป็นอันมากเนี่ยนะลำดับขันธ์ธาตุอายตนะสืบเนื่องไปไหลไปเรียกว่า ตายชาติแล้วชาติเล่า เพราะฉะนั้นการเกิดบ่อยๆเนี่ยมันทุกข์จริงๆเนี่ยนะทุกข์ขนาดไหนก็น้ำตามากกว่าน้ำทะเลกันแล้วกันเสียเลือดมากกว่าน้ำทะเลตกนรกกี่เท่าไหร่แล้วนะทนความร้อนในไฟนรกไม่รู้มากี่หมื่นองศามาแล้วเหมือนกันพันการเกิดบ่อยๆเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะเนี่ยมันเป็นทุกข์ ดูก่อนนายช่างผู้สร้างเรือนคือตัณหาบัดนี้เราพบท่านด้วยมรรคญาณแล้วท่านจักสร้างเรือนให้แก่เราไม่ได้อีกต่อไปนะนะเพราะจะไม่มีอารมณ์ใดจะเป็นที่ตั้งแห่งจุติปฏิสนธิอีกต่อไปมันโครงเรือนของท่านคือกรรมเนี่ยเราหักกรรมหมดแล้วย่อเรือนคืออวิชชาไม่รู้ในฐานะแปดเราก็รื้อเสียแล้วจิตของเราถึงวิสังขารคือพระนิพพานธรรมที่ดับสังขารเป็นธรรมที่ดับธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเสร็จแล้วบัดนี้เราบรรลุธรรมที่สิ้นตัณหาคืออรหัตผลแล้วนะนะ นั่นก็บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า